เลยเดี๋ยวตบเลย
เฮ้ยตบอะไรอ่ะ
เนี่ยถูกแล้วหันเนี่ย
เฮ้ยตบอะไรอ่ะเฮ้ย
ถูกแล้วหันคอมาด้านหลัง
เฮ้ยตบอะไรอ่ะเฮ้ย
บีมให้เราโชว์เว้ย
เยอะ มันเยอะเกินไป
เรามีบีมช่วยดูว่าเรามี
งง
เรามีไม่ต่างจากบีมเลย ถึงเหินฟ้าก็เหินฟ้าเหอะ
พี่นัน
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวอ้วกแตก
จะอ้วก
ความอายอยู่ที่ไหนถามหน่อย
ไม่มีไม่มีสิ่งที่พวกแกทำอยู่มันไม่อายกัน
พี่นันอยู่ character พี่นันอย่าหลุด ไม่มีไหมสิ
ไม่มี สิ่งที่ทำอยู่ ไม่อายด้วยไง
มากัดปงกัดปากอะไรเดี๋ยวตบเลย ไม่พอใจนะเนี่ยไม่พอใจ
พูดเลยนะ
ไม่พอใจอารมณ์เสียเข้าใจไหม
ขอบคุณที่ล้างจานเป็นการอารมณ์เสียที่ดีมาก
เฮ้ย
สุดดี
เฮ้ยวอยกับแดนลงกันเหรอ
บาย
ไม่ใช่ที่แล้วไม่เห็นมีเลย
ก็ใช่ไงแต่ตามตารางเป็นไว้กับแดนรวมกันแต่ส่วนใหญ่จะเป็นไว้ส่วนใหญ่เป็นไว้ไว้มา
อ๋อแต่แล้วแต่เขา มาได้ไง
ที่ครูโรดมาเช็คอะให้เราให้เราลอง
มาได้ไง character อยู่ไหน character อยู่ไหน
character เออ
หลุดมาก
เนี่ยตอนนี้ก็หลุดเนี่ย
โอ้สันดั้งเหอะ
สันดังพระเจ้าก็
นี่สันนั่งสันเขื่อน
ทำเขื่อน ทำเขื่อนปะคะหรืออะไร
อันนี้สันนั่งหรือสันเขื่อนคะ
โอ้ยอยาก keep character พูดเขา keep character
เฮ้ยนี่สันนั่งหรือสันเขื่อน
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยผิด
โอ้ยผิด
พี่ถังเขาฝากหน่อยนะคะ
เนี่ยเมื่อกี้โพส
หรือให้ล้างเองล้างเองดีกว่า
มันไม่ใช่อ่ะ
มันเยอะอะ
ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนี่แบบ
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวล้างก่อนไปเลยลุกเลยลุกล้างมือเลย
โคตรแมนอาจริง
ล้างมือแล้วไปเลย
แมนไป
อย่าทำหน้างงนี่มันเดี๋ยวเจ๊ตบเลยอารมณ์เสียนะเนี่ยฮะ
ครูครูโรดมา ที่เช็คเราสองรอบที่ให้รอบหนึ่งร้องรอบอีกรอบเป็นครูปอมร้องอ่ะ
keep character เข้าใจไหม
เราจะให้เข้าตามห้องอ่ะไปแก้
อายอ่ะ
And I love the sky gonna be with you.
มันไม่ดีอ่ะยังไม่อยากให้ จมูกยิ่งกว่าสัตว์เขื่อน
Who knows gonna be around
ของตรง ยิ่งกว่า
if you.